ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนู พาสต้ากับแฮมและครีมซอสนะคะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะ เอาต้มน้ำพาสต้าเดือดแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะใส่ เส้น ใส่พาสต้าลงไป อันนี้พาสต้าเป็นรูปผีเสื้อนะคะ ก็รอประมาณสัก เอ่อ สิบนาทีนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็ตั้ง เตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะคะ รอให้น้ำมันร้อนสักพักหนึ่งเราก็ใส่ โปรชุตโต กอตโตหรือบ้านเราเรียกว่า แฮมนะคะ แฮมหมูนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่แฮมนะคะ แฮมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ชิ้นเล็กๆ อันนี้คือเขาหั่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ค่ะ แล้วทีนี้เราก็ตามด้วย ป้านหนานะคะ ครีมซอสนะคะ ลงไป นี่เลยนะคะ ประมาณหนึ่งกล่องนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็คน ครีมซอสให้เข้ากับแฮมนะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ แล้วก็พริกไทยค่ะ นิดนึงนะคะ แล้วก็คนค่ะ ค่ะ น้ำที่เราต้มพาสต้านะคะ เราก็ จะตักไว้พอประมาณนะคะ เวลาเราใส่พาสต้าไปถ้า ครีมมันข้นเกินไปเราก็ จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ อันนี้กำลัง ครีมกำลังใส่นะคะ พาสต้าเราสุกแล้วนะคะ ก็ใส่เลยนะคะ ก็ คนนะคะกับพาสต้าให้เข้ากัน เมนูนี้เด็กๆเขาจะชอบมากนะคะ เพราะว่า กินไปแล้วมันมันจะหวานๆนะคะ ครีมซอสเนาะ สำหรับใครที่ชอบใส่ ผักชีฝรั่งก็แค่ตกแต่งโรยหน้าก็ได้นะคะ แต่อันนี้ ของอ้อไม่ค่อยชอบอะค่ะ กลิ่นมัน มันจะฉุนนะคะ ชอบกินแบบนี้นะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ใส่ชีสแข็งไปเลยนะคะ ค่ะ สุกแล้วนะคะ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ